สวัสดีครับผมวันนี้มาทักทายในบรรยากาศหน้าบ้านครับผมกับ ความเขียวชอุ่มเขียวขจี ด้านหลังนะครับเป็นป่าส่วนตัวนะครับผมเป็นป่าส่วนตัวจะมองไปทางไหนในบ้านผมก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับผมเพราะผมชอบปลูกต้นไม้แต่ก็ไม่ได้ปลูกผมนะ ผมไม่ต้องปลูกแล้วครับขนาดนี้ก็เท่พอแล้ว <laughs> วันนี้มาพูดคุยเรื่องการเปิดโหมดมืออาชีพให้พบเจอความสำเร็จครับเพื่อนๆ ท่านใดที่ยังไม่ประสบพบเจอความสำเร็จหรือยังไม่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับก็ ขยันนะครับต้องขยันต่อไปทำต่อไปแล้วก็ต้องทำให้ถูกกฎเกณฑ์นะ ต้องเข้าไปอ่านดูในแดชบอร์ดแล้วก็ต้องจำเป็นไหมว่าเราจะต้องไปดูเพื่อนจำเป็นครับผมเพราะการเป็น creator นั้นจะต้องมีเพื่อนนะครับผมถ้าเราไม่มีเพื่อนเราก็ไปไม่รอดครับผมเพราะว่าทั้งระบบเนี่ยเขาเขียนกฎเกณฑ์กติกาให้เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเราต้องมีเพื่อนเราต้องไปไปทักทายเพื่อนสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนให้เพื่อนรู้จักเราเอาหน้าเอาตาเราออกตลอดเวลานะครับเวลาลงคลิปยาวคลิปสั้นหรือว่าภาพนิ่งอะไรต่างๆนะพยายามเอาหน้าเราออกให้เยอะๆนะครับผมระบบจะจำได้เพื่อนจะจำได้นะครับผม แม้กระทั่ง ชื่อเราก็ต้องให้เพื่อนได้ยินบ่อยๆอย่างเข้าไปทักทายในช่องต่างๆที่มีเพื่อนเราถ่ายทอดสดอยู่ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้เพื่อนได้อ่านชื่อครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็จะจำชื่อเราได้ครับผมจะจำชื่ออะไรจะรู้จักเรา เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้ เวลาเพื่อนเจอเราเพื่อนจะไม่เลื่อนผ่านนะครับแต่เราไม่ได้มีข้อแม้ข้อตกลงอะไรกับเขานะเราต้องทำไปตาม ระบบอย่างเคร่งครัดแล้วเราก็จะได้รับการเชิญเข้าไปสร้างรายได้นะครับ ระบบข้อกำหนดข้อห้ามต่างๆเราเข้าไปเรียนรู้ซึ่งอยู่ในแดชบอร์ดนั่นแหละเข้าไปที่แดชบอร์ดเข้าไปตรงแนะนำโปรไฟล์เข้าตรงไปแนะนำโปรไฟล์แล้วก็เขาก็มีให้อ่านนะครับเข้าไปอ่านทั้งใน Beta เอ ไอ ด้วย สำหรับผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพมือใหม่นะครับผมอ่านให้เยอะๆแล้วก็ จะทำให้เราเข้าใจ เราเข้าใจว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแล้วเราก็จะได้มาทำไม่ผิดไม่ผิดขั้นตอนนะครับผมต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะกด ปุ่มข้อปุ่มหรือเครื่องมือต่างๆในในระบบโหมดมืออาชีพใน การตั้งค่าอะไรต่างๆนี่ก็ต้องเข้าไปดูนะ ตรงไหนที่ให้มีให้อ่านเข้าไปดูเข้าไปเรียนรู้นั่นกดเข้าไปอ่านเลยนะครับพี่น้องกดเข้าไปอ่านเลยแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปตามๆกันเราก็จะได้จำได้เราจะได้พึ่งพาตนเองได้จะแก้ไขตรงไหนจะลงบัญชี ลงหมายเลขบัญชีลงข้อมูลต่างๆในระบบตรงไหนให้ถูกต้องหรือว่า เขาเรียกว่า ไปเขาเขาจะแจ้งมาให้เราลงนะครับถ้าเราผ่านตั้งค่าดาวแล้วนะเขาจะแจ้งให้เราลงแล้วก็ลงไปตามขั้นตอนในระบบนะอ่านให้เข้าใจแล้วก็ลงประมาณนั้นนะครับไม่ยากนะครับในระบบแต่ว่าเราต้องเข้าไปเรียนรู้เองให้ได้นะครับอย่าไปให้คนอื่นทำให้ นะครับผมถ้าเราทำเองได้มันจะติดตัวเราไปตลอดไปครับผมมันจะติดตัวเราตลอดไปตอนแรกๆผมก็ ไม่เป็นแหละครับทุกอย่างไม่มีใครเป็นเลยนะครับพี่น้องเขาก็มาเรียนรู้กันทางนั้นแหละมาเรียนรู้กันทางนั้นในระบบเนี่ยในความรู้ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสมาร์ทโฟนครับพี่น้องเขาไปเรียนรู้ให้มากๆทุกเรื่องมีให้เราเรียนรู้ได้หมดเลยคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงนี้นะครับมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ